เสียอุ้ยอุ้ย คือของมากบักเบนอยู่นี่อุ้ยเอาไว้ให้บักเบนกินแม่นหมาเลี้ยแล้ววันนี้ อ้าวเฮ็ดจังไดวะเบน ว้าย เบนพอดีเลย อัน
เฮ้ย
อะ
เนี่ยมาก่อยแล้วนี่
อัน
เอ้ยกินก่อนกินก่อนเจ้าอย่าเมา
แม่นของ แนวมักตัว แต่ว่าอัน
คนหิวเขาตัว
แนวมักตัวหาลางแต่ว่าอัน เบนมันอัน
เออคนที่กินนี่นางลง กินแล้วจะเมากันเจ้าสิไม่ยังเลยนี่
อันแต่ว่าอัน
เออข่อยรู้อยู่ เจ้าหนูจักใจข่อยคือหยังนี่ เจ้าจะมาตัวอือ
อัน
อืม คนกินงูสุดท้ายแล้วเฮ้ย เจ้าของจักแนวมากกว่าเนาะ ไปกินอิ่มแล้วบ้านนี้เจ้าอีเบ้าหยังเจ้าเบ้ามา
อันหมามันเลียเหรอแม่
อิหยังก่อน
หมาเลียเหรอ เราก็กูสิบอกมึงนั่งหลายเที่ยแล้ว
แต่เจ้าคือบ่เบ้าขึ้นรถได้ทางไว้หยัง
ไม่ก็เจะของว่าอย่าขัดย้ำอยากย้ำกินเนาะ น้ำหนามาฟังกูหลายหาขวงเอ้ย
สวัสดีค่ะ เอาอย่างมาให้เนาะค่ะ ข้าวขาหมูค่ะ จากร้านกังฟูขาหมูสาขาสามเหลี่ยมนะคะ
โอ้ ข้าวขาหมูนะคะ จากร้านกังฟูขาหมูนะคะ อันนี้เจ้าของมาเอง
ใช่ค่ะ
โอ้ย
ฝากร้านด้วยนะคะ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยมนะคะขอนแก่น
นี่ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มามอบอาหารอร่อยๆให้กับทีมงานค่ายโตเกียวของเรานะคะต้องขอบคุณเจ้าของร้านนะคะกังฟูขาหมูนะคะ นี
ขอบคุณครับ
่ ค่ะ
อันนี้ฝากไว้อุ่นออฟฟิศนะคะ เป็นสามแยกเรามาให้
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ข้าวขาหมูครับพี่น้อง ข้าวขาหมูกังฟูสาขา อันโรงเรียนสามเหลี่ยมครับ
บัตรขายได้เท่าไหร่แล้วนะคะพี่
พี่น้อง ตาอยากหัวคักตาอยากหัวแหน่บ่จ้ะน้องเบนซ์ กับครูจูนนี่จะแม่นเป็นคู่ คู่ปรับคู่ตลกคู่เฮคู่ฮา คันได้เฮ็ดคลิปนำกันเข้าถ่ายคลิปนำกันได้พ้อหน้ากันเป็นหยังคือมีแต่แนวอั่น เฮ็ดคอนเทนต์เป็นตาอยากหัวแท้พี่น้อง เทิงเบิ่งเทิงหัวผู้ใดเป็นคือจั่งสาวบึงกาฬบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> อยากหัวคักอยากหัวแหน่ อันเฮ็ดคือคือเนาะครูจูนี่น่ะแหมก็เฮ็ดแบบว่าคือ อั่นน้องเบนซ์ก็เฮ็ดคือคักคือแหน่น่ะแหม เคมีเข้ากันคักสองคนนี้ถ่ายคลิปออกมาแต่ละคลิปนี่พี่น้องว่าคือสาวบึงกาฬบ่เนาะ เออ แล้วโตเกียวมิวสิกก็มีแต่คนรักคนแพงอีหลี คันแม่นว่าสิ เฮ็ดกลุ่มปิด อี พี ใด ก็ช่างตั้งแต่มื้อซ้อม ยันมื้อจริง แม่แม่ เอฟ ซี เอาแนวอยู่แนวกินไปให้ food support เออ มีเบิดซุอย่างซุแนวเลือกกินบ่ว่าสิเป็นน้ำ ชากาแฟผลหมากรากไม้ข้าว เขาฮ้องว่าคนรักหลายเดะเนาะพี่น้องเนาะแนวนี้เนาะ เออ บางวงน่ะบ่มีเลยเดะพี่น้อง บางวงน่ะบ่มีฮอดคนซื้อไปให้ เออ บางวงอันที่ว่าเจ้าของเป็นเบอร์ต้นต้นนั่น อุ๊ย นะเว้าไปเว้ามาก็สิไปว่าแซะเพิ่นบ่เว้าถึงดอกพี่น้อง บ่ได้แซะไผเว้าถึงว่าโตเกียวมิวสิคนี่มีแต่คนรักคนแพงแม่นบ่พี่น้องว่าคือสาวบึงกาฬบ่ บ่ว่าไปไสมาไสบ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังอยู่ไส ไปออกงานการแสดงอยู่นอกสถานที่คน เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี ก็ซื้อของไปให้อยากให้กินบ่ขาดสายเนาะพี่น้อง ไปเมืองนอกเมืองนาไต้หวอกไต้หวัน เอฟ ซี ก็มี เออ ซื้อแนวอยู่แนวกินไปให้เอาเงินไปให้เป็นขวัญถอกขวัญถุงผู้บ่ได้ไปเพิ่นก็ฝากมาให้พู้นเดะพี่น้อง พอส่ำนี้ล่ะอย่าเว้าหลายหลายเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเราบ่ได้ขิงเดะมันความจริง มันความจริงแม่นบ่พี่น้องว่า ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย มีแต่คนรักคนแพงก็ว่าคนรักคนแพงตั่วเนาะพี่น้องเนาะ